โยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผมนะวันนี้ก็อยู่กับช่องฟรีโต๊ดกันเหมือนเดิมนะครับผมในวันนี้กันทุกคนนะผมก็จะมาแกล้งเพื่อนๆผมนะครับด้วยการแปลงร่างเป็นเจ้า Smile Cat จาก Zoonomaly กันเช่นเคยนะครับผมอ่าก็จากคลิปที่แล้วครับทุกคนผมก็ได้เอ่อสร้าง map สวนสัตว์ Zoonomaly ขึ้นมานะเดี๋ยวผมให้ดูป้ายนะทุกคนนี่เห็นไหมทุกคน Zoonomaly ทุกคนนะก็จากคลิปที่แล้วทุกคนผมเห็นคอมเมนต์นะครับคนอ่าบอกว่าให้ทำตามเกมทุกคนให้หากุญแจนะครับผมนะซึ่งในวันนี้ก็ทุกคนนะผมก็ได้สร้าง item จากเกมขึ้นมาครับทุกคนเห็นปะอันนี้จะเป็นเครื่องตอนจบเกมนะครับแต่ว่าเรามาตกแต่งเฉยๆนะครับทุกคนนะโอเคแล้วผมก็ได้เอ่อ add เจ้าเครื่องที่มาทุกคนเป็นเครื่องสลับจัดการ monster ทุกคนนะแต่ว่ามันยิงไม่ได้ทุกคนนะแบบว่าผมเอามาแกล้งเพื่อนเฉยๆครับทุกคนคือแบบคือถือได้เฉยๆทุกคนยิงไม่ได้ <laughs> คือเอาจากเกียร์นิดนึงครับทุกคนนะอันเนี้ยโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะยิงได้ก็ได้ครับทุกคนนะแล้วก็นะครับผมผมได้ทำการแบบว่าสร้างอ่าอุปสรรคขึ้นมาทุกคนนะในการตามหาเขาเรียกว่ากุญแจทุกคนนี่มีกุญแจอยู่หนึ่งดอกครับทุกคนอ่าโอเคแล้วก็ในอุปสรรคก็จะมีพวก monster นะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวดีทุกคนเป็น slime แบบแสนจะน่ารักครับทุกคนนะโอเคเราไปดูอีกสองที่ดีกว่าครับทุกคนคือผมอ่าให้หาสิบดอกนะครับแต่ว่าผมเพิ่มมาสามที่ครับทุกคนเพราะว่าผมคิดว่าพวกนี้มันหาแบบมันหาไม่ครบหรอกทุกคนนะพวกมันพวกมันกากครับทุกคนนะอีอันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะครับทุกคนนะนี่ไอตรงนี้ก็จะมีเจ้าเอ่อนี่น่าจะเป็นวัวทุกคนนะน่าจะเป็นวัวนะวัวใช่ไหมทุกคนมันเป็นหน้าตาดุร้ายจังเลย <laughs> โอเคอีกอันหนึ่งก็จะอยู่บนหอคอยครับทุกคนนะซึ่งตรงนี้ผมยังไม่ได้ add monster เข้าไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการ add เข้ามาเลยเฮ้ยแกมาจากไหนวะเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการ add monster เข้ามาซึ่ง monster สำหรับตรงนี้ครับทุกคนผมจะ add ไปเยอะๆเลยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีอุปสรรคเท่าไหร่ครับทุกคนผมจะ add เป็นเจ้าลิงปีศาจทุกคนนี่เจ้าลิงปีศาจเอ้ยอย่าเกเรดิวะไอ้ลิงเอ้ยโอเคทุกคนไอ้ลิงมันก็ประมาณนี้เลยครับมันเป็นลิงอะเนาะโอเคเราจะ add เข้ามาเยอะๆเลยทุกคนเฮ้อเฮ้อตายแน่ๆเพื่อนๆพวกแกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่ฮ่าฮ่าโอเคทุกคนประมาณนี้น่าจะพอทุกคนนะน่าจะอ่าน่าจะยากแล้วครับผมนะเกมมันฆ่าหมดเลยวะทุกคนดุร้ายมากครับทุกคนโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ทุกคนนะผมขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะทุกคนนะเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนถ้าอยากผมแกล้งใครหรือช่วยใครเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับผมนะทุกคนโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันดีกว่าครับทุกคน let's go
สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็กลับมาที่สวนสัตว์ Zoonomaly อีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ตองจะไม่พลาดนะตองเอาแบบอาหารมาด้วยนี่เป็นกล้วยอะ
อ่า
เย
เพราะว่าสัตว์
เอากล้วย
้
มันก็กินกล้วยกันเกือบทุกตัวเลย
ไปด้วยเดี๋ยวไอ้กล้วยนี่มันกินได้เหรอตอง
แล้วเพื่อนๆเอาอะไรมาเปล่า
อืมไม่เอาอะไรมาเลยคือตอนนี้มาตัวเปล่าเลยไม่คิดจะกลับมาด้วยที่นี่อ่ะโอ้ครั้งก่อนก็โคตรน่ากลัวตองนี่ใจกล้าเนาะ
อืม ใช่ นี่แต่ตองเอากล้วยมาตองเอาอาหารมาให้แล้ว
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะทุกคนมันเป็นตอนเช้า
โอ้แต่ก็
ไงวันนี้
ไม่ได้ทุกคนสึนามิมันห้าม
กล้วยยิ้มด้วย
เอาอะไร
เป็นตอนเช้าเว้ยทุกคน
นะเนี่ยกล้วยยิ้มด้วยตองชอบแบบ
ผมจะต้อง
อยาก
กินกล้วยยิ้ม
ทำให้มัน
อยากลอง
ยิ้มหรอ
กลายเป็น
ไหมอยากลองไหม
ไม่ไม่ไม่เอาครับไม่เอาดีกว่า
ตอนกลางคืนทุกคน
<laughs> อุ้ย
เอ้ย
มืดแล้ว
นี่มัน
มืดอีกแล้ว
เพื่อน
Zoonomaly เว้ยมันเป็นสวนสัตว์กลางคืน
เมื่อกี้ยังเช้าอยู่เลย เฮ้ยเพื่อนมันรอบนี้มีคนขายตั๋วเพื่อน
โอ้เฮ้ยคนขายตั๋วเหมือนคุณลุง
โอ้ยสองคนเลย
สิ
เฮ้ย
ลุงเดี๋ยว
เออ
อุ๊ยเพื่อน
ผมซื้อเดี๋ยวเราเราอยากเข้าไปนะทุกคนแบบอยากเข้าไปแบบไม่ซื้อตั๋วอีกขอตั๋วหน่อยได้ไหมครับลุง
แต่ แต่ แต่ต้องไม่มีเงินนะ เพื่อนมีหรือเปล่า ฟอร์ดมีไหม
กล้วย
อ่ะตัวตัวตัว
กล้องอะ
กล้วยไงกล้วยไงกล้วย
ตัวตัว
มี
กล้วย
เฮ้ยนี่กล้องมี
ตังอยู
เอ้
่
เงิน
ยกล้องโคตรรวยกล้องจ่ายค่าตั๋วให้หน่อย
ผมคุยก่อนลุงลุง
ลุงลุงแกไม่คุยอ่ะ
เออ
โอ๊ย
ลุงต่อย
เอ้ย
โอ๊ย
หน้าลุงต่อยหน้า
เอ้ย
เออ ๆ นี่น่าจะเป็นการตอบ
ลุงลุง
ลุง
ของลุงนะ แต่ว่า
งั้นเอาลุงเอาไปอ่า
เออเออให้ลุงแกไปเออ
เหรียญเดียวพอเนาะ
เออตรงนี้มีอ้าวไอ้ไอ้แป้งเก็บอะไรเข้ามาวะ
เอ้าได้ตั๋ว
เอ๊ยนี่มัน
นั่น
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
กระดาษอะไร
อ๋อน่าจะเป็นตั๋วเข้าหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นตั๋วไหมเออตั๋วเข้าเออ
อ๋อ โอเคๆ
งั้น
เอา
เอาต้อง
ผมไปแล้วนะลุง
เอา ๆ ๆ คืน คืน หนึ่ง อัน
ขอบคุณครับลุงผมขอเข้าก่อนนะครั้งจะไม่เหมือนครั้งก่อนแล้ว
คืนอะไรตองก็จ่ายตังค์เขาก็ต้องให้นี้เราจะคืนเขา
ไปไปไป
ใช่ ๆ ๆ ไปเพื่อนมัน
ไป
อ่าได้ตังค์แล้วนะ
มันมีกล่องอีก
เฮ้ย
ครับ
แล้ว
รอบนี้มันมีเป็นเครื่องยนต์อะไรด้วยไม่รู้อ่ะติดอยู่บนน้ำพุอะตองเห็นไหม
เออ ใช่ ๆ ๆ
เฮ้ยมัน
คืออะไรอ่ะ
นี่เปิดกล่องดูก่อนเปิดกล่องดูก่อน
ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อนแต่ในกล่องนี้เหมือนเดิมไหมตอง
นี่เปิดกล่อง
อื
ลองดูสิ
ดูก่อนเฮ้ยมี
มเออมีสมุดอีกแล้วเพื่อน
สี่คนเฉยไม่ได้ไม่ได้เอามาหนึ่งอันเอามาหนึ่งอัน
เอ้ย กับ
มีสมุดแล้วก็มีปืนเหรอ
<laughs>
ใช่ๆ
ใช่เป็นปืน
ๆอันนี้เปิดอ่านดีกว่า
เอออ่านดิอ่านดิ
ปืนอ่ะตองอ่านสิ
อ๋อไม่ใช่ๆ ต้องออกจากกล่องก่อน นี่ต้องเปิดอ่านแล้ว วันนี้มันบอกว่า ยินดีต้อนรับกลับมา ภารกิจวันนี้คือให้ไปหากุญแจที่ซ่อนเอาไว้ใน map ให้ครบ สิบ ดอกอะ
นี่เดี๋ยวผมจะ
สิบ ดอกเลยอะเพื่อน
ปล่อย
โอ้สิบดอก
ต้อง
ปล่อย zookeeper ดีไหม
เลยเหรอเราจะหากันเจอไหมเนี่ย
มันบอก
พอเปิดทิ้ง
กล้อง
เออ
เอาไว้
สามารถหา
ว่ะ
ไม่เอาดีกว่าทุกคนมันเป็นการแกล้งที่ดุร้ายเกินไป
กุญแจได้ตามแสงประหลาด แสงประหลาดเหรอ?
แสงประหลาด
แสงประหลาดนี่เขาหมายถึงแสงสีเขียวบนฟ้าหรือ
อืม
ใช่แล
เปล่า
นั่น
เออ
้วกุญแจอยู่ตามแสงสีเขียวนั่นแหละ
เหรอ? เออ เพื่อน
คงต้องตามแสงนั้นไปอ่ะโอเคแล้วเขามีต่อไหมตองหรือจบแค่นั้น
ฉันจะบอกให้
นี่ เอาไปอ่านต่อรู้สึกว่ามันจะมีหน้าสองอยู่นะ
เดี๋ยวผมจะ summon อ่าตัวละครสุดน่ารักออกมาให้พวกนี้ได้เชยชม
หน้า สองเหรอ
แสงอุ๊ยกุญแจ
ดีกว่า
สิบ ดอกใครจะหาเจอวะ
อ้าว ไอคนเขียนมันด่าเราด้วยเขาบอกว่าเปิดเท่ากับโง่อ่ะอ้าว
นี่ เฮ้ยไม่ไม่ตัวนี้
อ้าวดีนะเมื่อกี้ตองไม่ได้เปิดอะ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
อ้าวเอ้ยเอ้ยลุงหลุด
ตัวนี้ไม่น่ารักตัวนี้ไม่น่ารักทุกคนผิดตัวผิดตัวผิดตัว
อุ้ยลุงผมจ่ายค่าตั๋วมาแล้วนะ
อะไร
เอ้ย
นี่ตัวน่ารักตัวนี้ทุกคนนี่
มาจากไหน
เอ้ย
ตัว
แล้วก็
ลุงเรา
นี้น่ารัก
มาตี
เฮ้ย
เอ้ยสลามอะไรเนี่ยเอ้ย
ดีนะต้องสู้กับ เออเออ
ตอง
Oh my
มันหนืด
จะเริ่มไปเลยกู
god
เอ้ย
ทำไมมันเป็นตัวอะไรเนี่ย
มัน
มันมันเหมือน
เพื่อนเพื่อนใจเย็นเขาบอกว่าสลามมันเป็นพิษไม่ใช่เหรอวะ
อือ ๆแต่หน้าหน้าตามัน
อุ้ยแต่สภาพงี้ไม่น่าใช่นะเพื่อนผมว่า
เราเรา
เอ้ยแต่
หน้าตามันไม่เป็นมิตร
เรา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 เดินหนีไปตรงนู้นเลยไหมที่หากุญแจเลยไหม
เอ้ยแต่ว่าทุกคนทุกคนได้ปืนกันยังตอนนี้ตองได้ปืนยัง
ใช่ เอ๊ยไม่มีใคร ป ไปหยิบทีเลย ใครจะไปกล้าหยิบอะ มันยืนอยู่นี่
เฮ้ยนี่นี่นี่ตองอยู่ในกล่องหยิบหยิบไปก่อนหยิบไปก่อนเออ
โอเค ต้องหยิบเลย
โอเคเรา
อืม
<laughs>
มันเขาให้ปืนเหมือนปืนอะไรอย่างไม่รู้อ่ะชื่อจีจีเรา
ไปๆ
มันเป็นปืนที่ยิงไม่ได้จะบอกให้
ไปทางซ้ายก่อนไหม
จีจี แปลว่า Good
กูดเกมหรือเปล่า
อ๋อ
ลืมซะแล้วเราโอ
นึกว่า
เคกูดกูดไป
Good Good เอ๊ย
เฮ้ย
เรา เราต้องไปแสงนั้น
เฮ้ย
เพื่อนในนี้มันมีตัวอะไรบ้างวะผมได้ยินเสียงแปลกๆอะ
อุ๊ย มี มีวัว
มันไม่มีตัวอะไร
ไปทางไหนเนี่ย
นั่นต้องเห็นวัว
นะกล้องมันมีแต่คิงคองนะ
ทางนี้เหรอ
มีคิงคอง
กล้อง
มีอะไรก็ไม่รู้
เหมือนต้องไปทางนี้ไหมเพราะว่าเอ่อทางไม้มันตอนตอนแรกเรามามันไม่มีอย่างนี้นะผมจำได้
เออเหมือนสวน
โอ้ Oh my god
สัตว์เขาจะแบบเปลี่ยนแบบระบบอะไรใหม่นะ
เดี๋ยวผมไม่ไม่ไปเลยนะเพื่อน
อืม กล้องไปก่อนเพื่อนเลยเหรอ?
เอ้ยนายนายลองไปไปก่อนเลยเพื่อน
เออ เอ้ยไอ้กล้องมันมันมีความกล้าไว้ทุกคน
เฮ้ยกล้องทำไมกล้องเป็นผู้เสียสละ
เอ้ย
ไอ้กล้องมีความกล้าว่ะเอาเอาเอาไอ้กล้อง
เฮ้ย ตกไปแล้วเป็นที่
กล้องตกเหรอเดี๋ยว
ไอ้กล้องตกไปแล้วทุกคนไอ้กล้อง
เรียบร้อย
งั้นเดี๋ยว
ตกไปแล้ว
อ้าว นี่
ผม
เอ้ยงั้น
ไงก็ตกเหมือนกัน
ขึ้นไปก่อน
งั้นเดี๋ยวผมขอนะปึ๊บ
โอเค
เฮ้ยไอ้ฟอร์ดมันจะโชว์พาวะทุกคน
ฮึบ
ปึ๊บ
ไม่ได้ฟอร์ดไม่
เฮ้ยเอ้ย
โอ้โฮ
ได้ไม่ได้
ใครตีอ่ะเอ้ยไอ้กล้องมัน
ผมไม่ให้ฟอร์ดโชว์พาว
กด
เฮ้ย
ปา
ทุกคน
กระโดด
ผมผมยังไม่ได้ปีนไปเลย
กระโดดตกแล้วบอกมีคนตีหรือเปล่า?
ปาก้อนหินใส่ผมมะเนี่ยเอ้ยผมตกเลยเนี่ยเอ้ย
บ้าก้อนหินใส่ก็มาทุกคน
ไม่ได้ใช่มั้งเพื่อน
กระโดดตกเองแล้วก็บอกว่ามีคนตี
เอ้ย
ไอ้ตองพูดมากกว่า
บ้า
อะไร อะไร แล้วมาตีตรงอีก
อย่าตีเพื่อนเรามาหากุญแจนะเว้ยไม่ได้มาทะเลาะ
เอาเอาเอา เอา
นี่ต้องไปทางนี้จริง
กันเอง
ๆ เหรอ?
ใช่ทุกคนอย่าทะเลาะ
เออ
ใช่แล้วหมันต้องปลากลัวไว้ตอง
กันเองเองสี่โถ
ไปดิ
เนาะ
เอ๊บ อ้าว กระโดดตก
<laughs>
ฮึบขอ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 
นี่ เราจะหา
ทุกคนบอกว่าตองเนี่ย
ไปก่อนขอไปก่อน
เหลืออีก
เป็นคนเดียวที่ปลากลัวไปไม่ได้ครับทุกคน
เราจะหากันถึงไหมอะเพื่อนวันนี้
ไม่เป็นหน้าที่ของฟอร์ดแล้วกันครับ
หาเจอ
ฮึบฮึบ
อึ๊บ
นี่ทุกคนผม
เฮ้ยหมอใช้สมาธิหน่อยนะ
อึ๊บ
นี่ผมเซียนมากครับทุกคนผมมาถึงแล้ว
เออ เหมือนฟอร์ดจะไปถึงแล้วนะเพื่อน
นี่ใกล้ถึงแล้วทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย เพื่อน รอด้วยดิ
เออรีบมาดิตอง
เฮ้ยมาดิตองตองมาได้โถ
เออ เอาตก
ไอ้ตองเร็วๆตอง
นี่ตองจะขึ้นไปไหมเพื่อน
เออระวัง
เพื่อนต้องรอตองด้วยนะ
ทุก
ระวัง
โอเคไหม
คน
นะตองด้านล่างมันมีตัวอะไรไม่รู้ลองทำเรา
ตองหัดเล่น Minecraft นะครับทุกคน
เราจะ
อยู่อะ
ผมหวังว่าตองจะทำได้ทุกคน
โดนกัดเปล่าเนี่ยเอิบอ้าว
ไม่โดน
อะ
ไอ้
<laughs>
ไรเนี่ย
ตองใช้สมาธิไอ้ตองใช้สมาธิหน่อยตอง
ตองตองตอง
ตอง ตองน่าจะแบบซุ่มซ่ามเกินไปอะเพื่อน
โอ้ตอง
โอเค ๆตอง
ฉันรู้ตองทำได้ตอง
ตอง
ไอ้
เพื่อน
ตอง
เดี๋ยวเงียบ
เพื่อนรอตองหน่อย
ทำได้
เงียบ
นะ
ตอง
เงียบเงียบไปเขา
ได้เลย
อึ๊บ
หน่อย
อึ๊บ
อี
เฮ้ยทุกคนตองมีสมาธิว่ะ
นี่เห็นไหมตองมาได้แล้วอันนี้ตองต้องกระโดดยังไงอะเพื่อน
สวย
นี่
นี่
เฮ้ย
นี่
นี่โคตรเอา
ทุกคนตองมันมีสมาธิ
มาตรงนี้มาตรงนี้
แล้ว
ว่ะ
ต้องไปต้นไม้เหรอ ไม่ใช่ไปตรงนู้นเหรอ
เออเออ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่เห็นไหมมัน
นั่นแหละ
เฮ้ย
มาได้
ตอง
ทุกคน
แหละ
เออ
ตอง
แล้วเรา
ตอง
ทำได้
ต้องไปทางไหนอะ
แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปก่อนแต่ว่ามันมีแบบว่าทางไปสองทางนะแต่ทางซ้ายมันมีบ้านต้นไม้
เราจะ spawn point ให้ทุกคน
อะตองเห็นปะ
spawn point ให้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องโดดใหม่
ฟังนะเพื่อนขวา
นี่ไป
ทุกคน
ร้ายซ้ายดีต้องไปซ้ายก่อน
ทางนี้เปล่า
ต้องไปซ้ายอ่าเดี๋ยวให้ผมนำก่อนปะ
เพื่อน
ได้เพื่อน
ได้เลยเดี๋ยวตองตามมาอึ๊บอึ๊บ
ฮะ
อึ๊บ
อ่
ตอนมา
โอ้ย
าเฮ้ยตองกระโดดได้ว่ะกระโดดก่อนไอ้กล้องอีก
อึ๊บ ค่อยๆนะทีละคนเดี๋ยวเดี๋ยวเบียดกัน
ตกตก
อึ๊บ
กลัวตกอะเพื่อน อึ๊บ
อึ๊บอ่า
เฮ้ยไม่ตก
อึ๊บ
แล้วก็อึ๊บ
เอ๊ย ฟอร์ด ฟอร์ด โทษ โทษกลัวแบบ
อึ๊บอึ๊บ
เอ๊ย
ไอ้ตอง
แล้วตก ตกตรงนี้แล้วตองจะขึ้นไปยังไงอะเพื่อน
เฮ้ย
กระโดดใหม่
ตองขึ้นมายังไง
ต้องขึ้นไป
ไงตองแต่เราเราจะโกงให้ตองให้มันเราจะ
ต้องต้องขึ้นไปทางต้นไม้ใช่ไหม เฮ้ย
ใช่
โกงให้แฟน
เฮ้ย ตองหาย ตองมาอยู่นี่
เอ้า
ไอ้กล้องไอ้กล้องเราปล่อยไปนะครับ
ตองอยู่ไหนเอ้า
ไอ้กล้องกล้อง
ตองอยู่นี่แล้วเหรอ
กล้องกล้องกลัวตองเจ็บคนเดียวใช่ไหมกล้องก็เลย
เราปล่อยไอ้กล้องไป เราปล่อยไอ้กล้องไป
อ้าวไอ้กล้อง
กระโดดลงไปเป็นเพื่อนตองอะ
ขับขึ้นมาเองเลยนะเฮ้ยแต่ว่าตอง
ฮะ
ไอ้กล้องขึ้นมาได้ไหมเนี่ยเพื่อน
เว้ยผมไปเริ่มใหม่ก็ได้แป๊บนึงอุ้ยข้างล่างมันมีตัวอะไรวะดูดิ
กล้อง โอ้กล้องกล้อง
อุ๊ย กล้องแต่แบบตองโชคดีนะ
คือแบบ
เหมือนมีคนช่วยตองขึ้นมา
อันนั้นมันเป็นวัวเพื่อน
คือลงทุนกลับไปนู่นตรงนู้นเลยโอ้กล้องเหนื่อยไหมเนี่ยเพื่อน
มันเป็นวัวเป็นวัว
เฮ้ยกล้อง
โอ้ยกล้องเพื่อน
เฮ้ย ไม่เป็นไรกล้อง ตอง ตอง ตองก็พลาดมาแล้วเพื่อน
นายโอเคหรือเปล่า
ทุกคนผมชอบผู้เล่นใหม่เล่นมายคราฟมาด้วยเราจะให้
อืมมารอกล้อง
ผมพวกนายผมขอใช้สมาธิแป๊บ
เราจะตีตอนลงไปได้ไหม
อ่าเอออึ๊บเอ้ยตองโดนอะไรอ่ะ
ได้ครับ เฮ้ย ใครตีวะ ไอ้ฟอร์ด ฟอร์ดเอาอะไรปาตองมาเนี่ย
บ้าอยู่ตรงนี้ผ่านอีกแล้วตองอะไรของตองเนี่ย
นี่ ฟอร์ดเห็นกล้วยไหม
ต้นไม้มันแหว่งอ่ะ
ฟอร์ดเห็นกล้วยไหมเนี่ย
ไอ้กล้อง
เพื่อนต้นไม้
เฮ้ย
ตัวอีกแล้ว
มันแหว่งผมโดดไปไม่ถึง
ไอ้กล้องมาตัวอีก
เอ้
ผมว่า
แล้ว
ย
เร็ว
บ้าหรือเปล่า
มีคนแกล้งหรือเปล่าไอ้กล้อง
อ่าเราจะตองเราจะโกงให้กล้องแล้วกันนะ
เออ
ไม่ หรือว่าแบบ เฮ้ย
อ้าวผมกลับมาแล้ว
ฉันว่านายกากเองหรือเปล่ากล้องเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนเมื่อกี้ต้นไม้มันแหว่ง
เฮ้ยฟอร์ดทำไมเหลือ โอ๊ย ฟอร์ดข้างล่างมีสไลม์ตัวใหญ่นั่นอีกแล้ว
อุ้ย
ฮัลโหลพวกนายไปดูในบ้านหลังนั้นซิว่ามีอะไรบ้าง
อ่าตองตองตอง
ไอ้ฟอร์ดฟอร์ดไปดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ตองนำเลยตองผมกลัว่เออ
ไม
ไอ้กล้องมันฉลาดมันยืนรอทุกคน
ตองเข้าไปก่อนผมไม่รู้เหมือนกัน
อึ๊บ
ค่อยๆเดินนะ
นี่ บ้านนี้อะนะบ้านบันได
เออลองเข้าไปดู
เออ
นี่เหรอ
ลองเข้าไป
เดี๋ยวขอรอตรง
เออ
ดูดิ
นี้นะ
มีอะไรตอง
มีอะไร
เฮ้ย
มีอะไร
บ้างตอง
You are dumb เหรอ
อยู่ดำมันบอกว่าพวกพวกเรามันโง่อะขึ้นมาทำไมตรงนี้อ่ะโอ้ยทุกคนมันบอกมัน
อ้าว ไอ้ฟอร์ด
มันดักไม่รู้ก็ไม่ใช่ความผิดเราอ่ะ
เฮ้
ตองไม่โดนดักควายแล้วตอง
ย ใครบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีซ้ายดีบ้า
เห็นไหม
ไอ้ดูดไงไอ้กล้องไง
เลย แล้วดูไอ้
ไหนๆแล้วพวกแก
ผมไม่โง่
ตอง
ก็เริ่มใหม่กันแล้ว
เพราะว่าผมไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กันไปขึ้นมาใหม่ไปขึ้นมาใหม่
เอ้ ย เอ้ยโอ๊ยตก นี
โอ้ยโอ้
<laughs>
่
เฮ้ยระวังโดนกัดนะเว้ยตัวอะไรไม่รู้น่ะ
ไอ้กล้อง
ยเอ้ยแต่ทุกคนตรงนี้มีบันไดขึ้นมาได้ดิตรงนี้ตรงนี้
เอ้า
เฮ้ยไม่ได้ห้ามโกงห้ามโกงห้ามโกง
อ้าว
นี่เราเราไป
เอ้ยเอ้
ห้ามโกง
ทางนี้กันเลย
ยขึ้นเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ห้ามโกงต้องทำตาม
เอ้
เอ้ย
ปากกัว
ยใช่ใช่มันไปได้ นี่
เอ้ยอย่าโกงน้อง
อะไรเนี่ย
เฮ้ย เราไปทางนี้ได้
เดี๋ยวเขาก็ฆ่าหรอก
ขึ้นไม่ได้เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย นี่ทางนี้ ทางบันไดนี่ ทางบันไดก็ดีอยู่แล้ว
ต้องกลับมาขึ้นใหม่โอ้
อืมกล้อง
ไม่เป็นไร
ทุกคนไม่ปลอดไปเรื่องใหม่แต่ว่า
แล้วไป
ขี้
ตอง
ทางนี้เหรอ
โกงอ่ะไอ้ตอง
โกงนะทุกคน
ไม่ต้องไม่ได้ขี้โกงต้องแบบ
ขี้โกงมากเลย ไลฟ์ฟอร์ดไลฟ์ฟอร์ดมาแล้ว
เป็นคนมีไหวพริบ
นี่มาแล้วเพื่อนผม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 ไวใสมาก
เต็มเลย
เฮ้ย
เฮ้ยตองตองค่อยๆ
ต้องไปเหรอ
เลย
ย่องไปนะค่อยๆย่องไปตองอ่า
ต้องเหรอเนอะ
เออค่อยๆ
เฮ้ย
ใช่
ย่องค่อยๆย่อง
เพื่อน
ย่องไปย่องไปไม่ไม่
เออเออเฮ้ย
กล้องกล้องอย่าเบียดตองเอ้ย
เฮ้ย บันไดหาย
เอ้ย
เฮ้ยอย่าเบียดอย่าถอยมาดิ
บันไดหาย
เอ้ยมันถืออะไรกันเนี่ย
บันไดหายก็ บันไดหายก็กระโดดกระโดดไปดิกระโดดไปดิ
กระโดดเอ้ย
เอ้า
นี่ไอ้กล้องอะผลักตองทีเดียวตองกระโดดไม่ได้เลยแล้วตองจะขึ้นไปยังไงตอง
คือตองตก
เอาเอาไงใครใครจะเป็นคนเปิดหีบอะผมถึงแล้ว
จะกลับไป โอ้โอ้โหอันนี้ตัวอะไรไม่รู้เต็มเลย
เฮ้ย คือจะให้ตองไหมหรือว่าพวกเราเอ้ย
เฮ้ย
เอ้า
อ้าวเฮ้ยตองมีพลังเหรอเนี่ย
ไอ้ต้อง รู้ไหมว่าเองนี่กากจริงๆเลยเองเปิดดิกล่องอยู่ใต้ตีนเองนี่
อ่ะเปิดดิกล่องมีอะไร
เอ๊บ เอ้ยนี่ไงกุญแจ
กุญแจอยู่นี่เหรอ
กุญแจเหรอ
คี
นี่กุญแจ
ใช่
เออเราเก็บไป
เก็บมาสิเจ
รู้ถึงแล้ว
นี่ไงเพื่อนเราเสร็จแล้วก็โดดลงไปตรง
นี่
ก็โดดนี่
ในน้ำเลยไหม
โดดลงไปตรงนั้น
เอ้ยเอ้ยแต่มันมีแดงด้วยเดี๋ยวผมขอลองโดดไปแดงๆก่อนนะว่ามันมีอะไรฮ
ไปไปก่อนใคึรไปเออ
บโอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
หายไปไหนเนี่ย
สนุกมากเลยเพื่อนผมเล่นด้วย
โอ้
เฮ้ยโอ้โหลูกบอล
โอ้สูง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันสูง
เฮ้ย
เอาต้อง
เกิน
กระโดดอย่างสูง
กระโดดด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้
ต้อง
เด้งดึงด้วยทุกคน
เอ้ยนี่เฮ้ยเพื่อนแล้วเราตกลงไปเราจะไม่เจ็บใช่ไหมเนี่ย
ทุกคนตัวนี้กระโดดอย่างสูงอ่ะ
ไม่
เออ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บไม่เจ็บ
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่
นี่ตองเด้งมาทางนี้เลยตองอู้
หายแล้ว
นี่ต้องอยู่หลังก่อนเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เอ้ยแล้วโอ้
นี่กระโดดมาหาไดโนเสาร์น้อย
ตกน้ำเลยเป็นไง
พวกนายอยู่ไหนกัน
เดี๋ยวเราจะเสก
มาที่เดิมแล้วเพื่อนเรา
อยู่ที่เดิม
เอ็น พีซี ขึ้นมา
เราเราเด้งกลับ
เนี่ย
อีกทุกคนเราจะเสกเป็น
มาที่เดิมแล้วเพื่อน
นี่
ตัว
ครับผมอยู่
แกที่เราได้
นี่จะเสก
กอด
โอเคโอเคผมกำลัง
เจ้าวัวตัวนี้ออกมา
ไหนขอดูกุญแจหน่อย
นี่คือกุญแจหนึ่งอัน
มันคือวัวใช่ไหมทุกคน
กุญแจ
กับความ
ผมว่ามันคือวัว
สี
พยายามที่ตกแล้วตกอีกของพวกเรา
นะครับเพราะผมไปอ่านมามันคือวัว
เฮ้ยแต่
งั้น
มันคุ้ม
ตรงนั้นยัง
เราไปเราไปกันต่อเลยเพื่อน
ไหม
ใช่เราไปกันต่อเอ้ย
เฮ้
โอ้ย
ย
มีไอ้พวกนี้โอ้โห
ทำไมมันมี
มันดักทางเรารีบวิ่งไหม
พวกฉันมาจากไหนเอิมพวกแกฉันรู้แล้วว่าแกมาจากยานอะไรไม่รู้เป็นดาวอื่นอะ
ในจากไหน
วิ่ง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 
ไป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 วิ่งตองวิ่ง
เอ้ยน่ากลัว
มันไม่
วิ่งวิ่ง
เอ้ย
ทำร้ายหรอก
วิ่งวิ่งวิ่ง
สลามตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนี่เป็นอะไรลิงหรือตัวอะไร
จะว่าไปที่ปืนปืนนี้มันใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยเออ
ได้ยิง
มันเหมือนแหละอันนี้เพื่อนปืนสแกนวัดอุณหภูมิอะ
เทอร์มอมิเตอร์เพื่อน
เป็นโควิดเนี่ย
เออ
ใช่ไม่วัดโค
เอ้ยแต่
ไหนดูได้เป็นโควิดไหม
วิดวัดโควิดตรวจโควิดไง
แต่ผมว่าแบตมันน่าจะหมดนะมันใช้ไม่ได้จอมันดับอะตอนเนี้ย
เอ
นี่
ใช่
อ
เราไปทางนี้เหรอเฮ้ย
เฮ้ยไม่รู้ว่าก็แสงมันนำมาทางโอ้
แล้วเราทำไมเราต้องตีกระจกให้แตกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ตอง ตองตองยังมีกล้วยอยู่ปะ
เฮ้ยต้อง
อืมต้องมีต้องมี
มันเหมือนลิงเลยตองลิงอะ
โอ้ย
นี่นี่เนี่ย
ลิงไหน
ลิงมันน่าเกลียดมากเลยว่ะ
เออ
โอ้หน้าตาลิง
นี่ต้องปากล้วยให้ลิง
อ๋อเดี๋ยวผมจะทุบ
ว่าไปมัน
เฮ้ย
โอ้ย
มี
ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
มองกันไหม
กระจกเฮ้ย
นี
เอ้ย
กระจก่แตกต้องไม่ได้ทำด้วยเฮ้ยลิง
เฮ้ย
เอ้ยลิง
มาลิงมา
เอ้ยตอง
โอ้ยพวก
เฮ้ยต้อง
เออเอา
นี้มันฆ่าลิงด้วย
ฆ่าลิงตายเหรอโอ้
โอ้
my god
คน
ฆ่าลิงด้วยกล้วยเหรอตอง
แล้วเราควรไปทางไหนอะ
ตองจัดการเลยตอง
เดี๋ยว
ทำไม
เอาเลย
นะเดี๋ยวนะ
มองอะไร
เอาเลย
เราเราอย่าไปฆ่าดิเรามาสวนสัตว์เขาเรามาหากุญแจ
กล้อง อ๋อ ไม่
โอ้
เพื่อน
ตองไม่ได้ฆ่าตองเอาอาหารให้มันเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมันมันกัดกล้องไม่ไม่รู้แหละไปแล้วตอง
เฮ้ยไอ้กล้อง โอ้ my god เพื่อนเพื่อนโดนตามเพื่อนโดนตาม
เฮ้ยเอ้ยไม่นะไม่นะ
ทุกคนในพวกที่มันวิ่งหนี
บนบ้านก็มี
เฮ้ย
กันไปได้แต่ตองยังไม่มาเลย
เพื่อนโดนตามเนี่ย
ผมขึ้นเฮ้ยใช่เหรอบนบ้านก็มีเหรอ
ขึ้นมาไม่ไม่เนี่ยมึงผ่านมาแล้วไม่เห็นเหรอ
โอ้ เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยตองเอากล้วยเอากล้วยเอากล้วย
นี่ไงมาบ้านก็มี
ตองเต็มเลย
ปลาใส่มันได้ไหม
ได้
ทุกคน
ไอ้ตองขึ้นมา
ได้
ตองจะรอดหรือเปล่า
นี่มันมันมันฆ่าตองเนี่ยโอ้ยเต็มจอเลยเพื่อนไปทางไหนวะเพื่อนเพื่อน
ไม่
ขึ้นมาบนบ้านขึ้นมาบนบ้านอ่ะมันมีบันไดอยู่
ตองอยู่ไหนตองอยู่ไหน
เพื่อนแล้วมันมันขวางบันไดอยู่เนี่ยเนี่ย
อะตรงกลางบ้าน
เอ้ยมันขวางบันไดช่วยตองไงดี
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้กินกล้วยเลยโอ้ยมันคูลดาวอยู่โอ้ยตองจะโดนตีตายปะเนี่ยโอ้ยมันไม่ให้ตองขึ้นเนี่ยเพื่อน
โอ้ยมันมันปีนบันไดได้ด้วยลิง
เพื่อนมันไม่ให้ตองขึ้น มันมันจะเวอร์เกินไปแล้วนี่ระดับจุกเห็นไหมต้องจุก
ผมไม่ช่วยนะผมรอข้างบนนะไอ้ตอง
นี่บันไดนี้ใช่ไหมต้องขึ้นมาเร็วเนี่ย
เออเออขึ้นมาเลยไอ้ตอง
ขึ้นมาขึ้นมาต้องขึ้นมา
ต้องจุกซ้ายจุกขวาหนีมันอยู่เนี่ย
ไปไปไป
นี่ทุกคนเดี๋ยวผมลืมเรื่อง Smile Cat เลยทุก
ไปไปไปเราขึ้นกันไปกัน ต่อ
โอ้ย
คน
ฮึบ
ต้องเหนื่อย เหนื่อยเพื่อน
What the fuck ผมลืมเรื่อง Smile Cat
แล้วไปทาง
เพื่อน
เอ๊ะ
ไหนต่อวะ
เดี๋ยวผมจะแปลร่างเป็น Smile Cat ก่อน
เพื่อนไปทาง
นี่ไง
แล้วกัน
ไหนต่อ
นี่ไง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 เนี่ย
นี่นี่นี่ขึ้นไปแล้ว
นี่
แล้วยังไง
เออ
Smile Cat
เอ้ยมันยังมีหินพาขึ้นไปอีกอะ
โอ้ my god นี่เราตกลงไปเรา
Smile Cat ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พอ
ก็ตายได้เลย
เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นะเนี่ย
แต่มันต้องตัวใหญ่กว่านี้ไอ้ไอ้
ใจเย็นใครจะใครจะเป็นคนนำ
Smile Cat
ผมเอง
ปอดนี่
อะ
ผมเองผมแบบช่ำชองมากตอน
นี่ Smile Cat
อ่า
ทุกคน
เนี้ย
ไปไป
ผมลืม
ปอดมัน
ไปไป
เลย
ระดับเซียนเออ
อ่า นี่อ่า
ไอ้ตองเอ้ยแล้วรีบไปไหนอ่ะ
เอ้ยกล้อง ไอ้กล้องผลักตอ้งกล้องผลักตองอีกแล้วทุกคน
โอ
ผลัก
โอ
โอ้เพื่อน
บ้าเลย้
ผัก
ยังไม่ได้
ไป
ผักอยู่เลย
ผลักเลย
เราต้องต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมเนี่ย
เราเราตองก่อนก็ได้ก็
เออ
เออ
เอ้ยเอ้ยลิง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 
ตองรีบขึ้นมาตองรีบขึ้นมาเข้ามา
เราจะเอ่อ
เอ้ยลิง
เข้ามาไม่
ช่วยต่อกันทุกคน
ไม่ต้องหนีลิงตองวิ่งเข้าประตูมาเลย
ไอ้มันมันเออเฮ้ย
เอ้ย
เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเกิดอะไรเออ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 
นี่จีบีมา
เรามาอยู่บนหลังคาเพื่อนเอ้ยเพื่อนเพื่อน
ตอง เฮ้ยเอ้า เฮ้ยตอง ข้างบนตองขึ้นมาตองขึ้นมาเพื่อน
ใช่ต้องเห็นบนหัว
อะไรวะอะไร
มันเป็นเอ้ยแมว
เฮ้ยเอ้า
เออมันเป็นแมวผีหรือเปล่าเนี่ย
แมวผี
เป็นแมวผี
ฮะแมวอะไรนะ
ไอ้แมวฮะ
เฮ้ยแมวผีเพื่อน
แมวผีไงพอ
เออเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนไอ้
เมื่อกี้
ไอ้เนี่ยมันเหมือนไอ้
อุ้ย แล้วแล้วนี่ไหนกุญแจไปทางไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้ามาในบ้านดิมันมีรูป
แมว
เหล่าสมาร์ทลิงกิตเตอร์อยู่ด้วยอ่ะ
ทำไมแมวมันมายืน
ใช่เหรอเฮ้ยเข้าไปดูเ
เออ
เฝ้าพวกเราอย่างนั้นอะ
อ้ยกล้องนายคุยกับมันได้ไหมทำไมมันจ้องเราอย่างนั้นเฮ้ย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 
โอ้ monster where are you
เฮ้ย Smiley
นี่เดี๋ยวผมผม
น้องแมว
Teacher where are you
มีเสียงด้วยผมมีเสียงกันนะ
แมวที่ไหนนี่
แมวแมวเป้าทุกคน
น้อง
แมวเป้าแมวเป้า
เฮ้ยคุยภาษาใต้กับมันเลยเหรอกล้อง
แมวมันแมวมัน แมวมันพูดไม่ได้
น้องแมว
มันบอกว่า where are you เอิ่ม
Where are you
ไอแมว
We here เฮ้ย
อุ้ย
ไม่รู้ว่าแมวมันอยากกินกล้วยเหมือนกันเนี่ย
ตัวผมซ่อนมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไว้ในห้องรูปภาพทุกคนนะมันอยู่ใต้รูปภาพนะครับไอ้นั่นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมจะแบบกดดันเฉยๆทุกคนผม
เสียง เสียง ไม่มีเสียงอะไร
เพื่อนผมผมผมว่านะถ้ามัน
แค่มายืนกดดันครับ
อะไร
มีรูปอะรูปอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าในห้องมันต้องมีอะไรอย่างหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้ว่านายวิเคราะห์อะไรได้อะเพื่อน
แนบ
เอางี้แคทแนปตีแคทแนปออกปุ๊บอ้าว
ฮะ
เออ
อ่า
ผมรู้แล้วตีทิ้งหมดเลยเอ๊บ
ไม่มี เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
เกิดอะไร
มีอะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยวไม่รู้อ่ะเอ้ย
ขึ้นอ่ะ เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
ทุกคน
นี่ไง
ไอ้กล้องฉลาดมาก
มันมีประตูลับด้วยอ่ะ
กุญแจ
โอ้ยฉลาดมากกล้อง
ผมเป็นคนฉลาดเอ้ยมีกุญแจไอ้ตองหยิบมาดิ
ต้องเก็บไปเลย
ใช่กุญแจตอง
ตองตอง
เออ
ตองเก็บเลย
ตอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ทำ
ไอ้ตองเอาตอง
เสียงอะไรอ่ะ
ไหน ทำไม
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าตรงนั้นมีกุญแจแล้ว
มันมีกุญแจสองอันแล้วก็มีเสียง
แล้วตรงนี้อ๋อ มันคือแสงนำทางเฉยๆใช่ไหมเอ้ยแล้วแมวเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ
ใช่
มันกระโดดฆ่าตัวตาย
แมวแมวแมว
เหมือน
แล้วหรือเปล่า
แมวแมว
ผม
ไหนดูดิ
แมวมายืน
ว่าเหมือนเขามาบอกทางเรามากกว่าป่ะเพราะว่าเขาหันหน้ามาทางเนี้ย
อ๋อมันคือแมว
แมวบอกทาง
แมวมายืน
ใช่
โอ้เออเป็นไปได้แต่ว่าเราจะลงกันไปแบบ
รอทุกคนแมวมายืนรอ
นั่นดิเออ
แบบนี้ไง
เฮ้ยไอ้ก้อง
ไอ้ต้องไปแบบนี้ด้วยอีกคนนึง
ได้ผลักเราเหรอ
ฟอร์ดไปหรือฟอร์ด
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ยตอง
เอ้ยกล้อง
เฮ้ย
ตองตาย
ไอ้ตอง
ว่าไงฟอร์ด
คน
แมวคุณแมวคุณแมวไปไหนอะ
ไป เฮ้ยเฮ้ย
แมวไม่ไปตรงนั้นอะ
แล้วตองไปไหนอ่ะ
ทำไมอีลิงมันมาอีกแล้วแล้วเพื่อนตองอยู่ไหนเพื่อนลงกันมาได้แล้ว
เฮ้ย กล้องผมว่าผมลงลงน้ำได้เอ้ยไอ้กล้องโอ้ยเฮ้ยเพื่อน
แมวแมวมาแมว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 มากัดเหรอแมว
เฮ้ยเอาเอาเลยเอาเลยเฮ้ยโดน
แมวไปไหนอะ
แมวตอนที่
โดนลิงโดนลิง
เอ้ย
วางแผนชั่วร้ายทุกคน
โดนลิงไล่งับ
หนีก่อน
แมวไปไหนอะต้องต้องตามแมวไปเหรอนี่
หนีก่อนกล้องหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนออกออก
เฮ้ย
เออ
ไงอะ
คุณมาดีหรือเปล่าเนี่ย
เอาเอาไอ้ฟอร์ดไอ้ไอ้ไอ้ตองเอาจากตรงนี้ให้ได้ก่อนตอง
เอา แมวไม่สนใจตองเนี่ย
เอ้ยออกทางไหนแล้ววะลืมว่ะออกไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวอ่ามันผ่านแล้วเดี๋ยวผมดีพีมาแล้วกันนะ
ออกไม่ได้อะ
เพื่อน
อ่าผ่านแล้วนะ
โอ้โดนลุม
โอ้ย
เพื่อน
เอ้ยได้แล้ว
โอ้ย
เอ้า
เฮ้ยนี่ไงแมวนำทางแล้วไอ้ฟอร์ดมานี่
ไหนเฮ้ยแมว
นี่อะไม่เมื่อกี้ต้องวิ่งตามแมวแมวก็พามาหาพวกเธอ
ไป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 ต้อง
โอ้ my god
นี่แมวนี่เป็นตัวร้ายอะทุกคน
แมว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 
โอ้แมวแมววิ่งเร็วเกินไปแล้วแมวใจเย็นหน่อย
เฮ้ย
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 อะไรแมว
เฮ้ย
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 เฮ้ย เพื่อน
แมว
เฮ้ย นี่มัน
เนี่ย
มัน มัน ผีเหรอ
<laughs>
ปล่อยปล่อยปล่อย
หรืออะไรอะ เฮ้ย
เออจะทำให้เกมมันน่ากลัวขึ้น
โอ๊ยนอนมืดอีก
จู่
อืม
ใจใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็น
จู่จู่ทุกอย่าง โอ้
แล้วแมวตัวนี้เป็นอะไรอะ
ทุกอย่างทำไมมันเสียงอะไรเนี่ยเสียงแมวตัวนั้นเหรอ
อุ้ย เออเฮ้ยมัน
นี่
เดี๋ยวนะ
นี่คือกุญแจอีกอันหนึ่งเหรอ?
มี
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ทุกคนมันโอ้เสียง
มันมีลูกศรตรงเนี้ยเพื่อนตามเดินตามมาดิ
ใช่มัน
ไหน?
นี่นี่
ทางเดี๋ยวมันชี้เข้าไปเ
อื ม
อ๋อใช่
ฮ้ยไหนลองเดินเดินเดินไปสิ
เอ้ยเดี๋ยวเข้าไปเลย
แล้วก็เดินเข้าไป
เราเข้าไป
เดี๋ยวเข้าไปเลย
ทางนี้
ในนี้
เพื่อน
ปึ๊บ
แล้วก็
อุ๊ย
ก็ประตูเหรอเปิด
เดินเข้า
ตู้เหรอ
ได้ไหม
เข้าไปได้
เฮ้ย วันนี้เรามาผจญภัยที่สวนสัตว์เหรอเนี่ยอุ๊ย
เฮ้ยมันเป็นเหมือนห้องลับ
นี่มันห้องอะไรอะ
เออ
Oh my
สักอย่างเปล่าเ
ๆนี่
god
ฮ้ยเดี๋ยวนะ
ทุกคนคือมันต้องมาตรงนี้นะครับตรงนี้ตรง
กุญแจต้องอยู่ในนี้แน่เลยเพื่อนเราว่า
ไม่มีเพื่อนนี่มันห้องสัตว์
นี้ตรงนี้
อ้าว
อะไรมานี่
อ๋ออ๋อ
นี่เราเป็นสัตว์เหรอเนี่ย
เดี๋ยวเราเป็นแมวเรามายืนรอทุกคนมันเป็นแมวยืนรอ
เปล่าเปล่าเปล่าเพื่อนผมเข้าไปห้องเนี่ย
เอ้ย
เอ่อ
จะเงยหน้ามอง
ไปทางไหนเฮ้ยนี่
เฮ้ยว่าไงว่ากล้อง
เอออันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นแล้วหรือเปล่า
เหรอ?
เฮ้ย
แต่
ขึ้นไง
แต่เดี๋ยวนะผม
ว่า
กระโดด
ผมรู้ผมรู้ว่ามันต้องขึ้นยังไงเพื่อน
ไหน?
ไหนโชว์โชว์
นี่มันต้องทำอย่างนี้เปิดใช่ปะเออแล้วทีนี้นายอย่าเพิ่งสิกล้องนายดูเราก่อน
ไม่ใช่กล้องมันทำไม่เป็น
เปิดอย่างนี้ใช่ปะแล้วเราก็เปิดตรงนี้เออเดินขึ้นมาแล้วก็เปิดตรงนี้ปึ๊บ
<laughs>
โอ้ยฟอร์คอเก่งอะ
เฮ้ยมันฉลาดว่ะ
รีบขึ้นไปดิ
ปึ๊บ
เอ่อใช่ต้องขึ้นไป
มันไม่กลัวแมวแล้วเหรอวะ
ปึ๊บอ่ามันขึ้นอย่างนี้ทุกคนแล้วทีนี้เราก็ปิดกลับไปเหมือนเดิม
มันไม่กลัวแมวแล้ว
ไอ้ตองหลบก่อนดีตองหัวมัน
อะไรไอ้
มันไม่กลัวกันแล้ว
ติดเนี่ย
กล้องโอ๊ยไอ้กล้องมันเบียด
หลอกไอ้ฟอร์ดเลย
เฮ้ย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 แมว
ตองลงโอ๊ ย นี่
เฮ้ยไอ้แมว
<laughs>
โอ๊ยหัวมันติดเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ยหยุดหลอกฉันได้แล้วโถ
ตองทีละคนตองทีละคนที่โอ้ทีละคนทีละคน
แมวแมวมีแต่แมวปลากลัวอยู่ แมวปลากลัวดู แมว
เออไป
เพื่อน
ปลากลัว
กล้องไป กล้องไป
โอ้ยค่อยๆขึ้นมากันสิเพื่อนจะทะเลาะกันทำไม
แมวปลากลัว
ไอ้กล้อง ไอ้กล้องมันทำอะไร
ทั้งตองทั้งกล้องเลยอ่ะโอ้ยคุณแมวเดี๋ยวรอเพื่อนผมแป๊บนึงนะไอ้ตองมันทะเลาะกับกล้องอยู่อะตอนเนี้ย
<giggles> ทุกคน
เอาติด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 เอา
อ่าทีนี้ตองขึ้นมาได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาปิดนี้ก่อน
อ่าทีละบล็อกทีละบล็อกใช่แล้วก็เปิด
นี่คุณแมวคุณแมว
ผิดอัน
คุณแมว
อัน
เอ๊ยเปิดผิดอัน
มายืนให้กำลังใจครับ
ตอง
นี่
คุณแมวแมวแมวรอแป๊บนึงนะเฮ้ย
อืม
รอแป๊บเดียว
แมวรออยู่ข้างบนเหรอเนี่ย
เอ้ยอย่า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  jump scare เลยผมก็ไม่เอาแล้วนะมันน่ากลัว
แมวรอเอาเปิดผิดอันอีกแล้วเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
อันนี้
เออ
อ่าอ่าอย่างนั้นแล้วตอง
เพื่อน
สวย
โอ้
ทีนี้ก็ทุกคนโอ้ตรงนี้มันเล็กมากเลยอะคิดว่าไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณแมวใจเย็นสิโอเคโอเคผม
แมวยักษ์ แมวยักษ์ คุณคุณแมวผลักเพื่อนหนูเหรอ?
ผมผมไปก็ได้ผมไปก็ได้คุณก็ใจเย็นกับผมหน่อยเฮ้ย
โอ้ฟอร์ดไปแบบ
โอ้
เฮ้ยโอ้
เซียน ๆ ไป เราไปด้วย เอ่อเราต้องค่อย
เฮ้ยเฮ้ยเราค่อยๆไป
ๆย่อง ค่อย ๆ ย่อง
คุณแมวเดี๋ยวคุณแมวขโมยกุญแจ
ค่อยๆ ย่อง
ฮึบ
คุณแมวขโมย
ฟอร์ดกระโดด
อ่าขึ้นมา
กุญแจ
กระโดดไปสิ
ได้แล้วเฮ้ยแมวเขาถูกถือกุญแจด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอ่อ เออ อ้าว แมวขโมยกุเฮ้ย
แมวมันเอากุญแจไปแล้วไอ้กล้องแมวมันเอากุญแจไปแล้ว
อ้าวแล้วนี่หาย
เอาชิบหายละ
เฮ้ย
อ่ะแล้วแมวมันหายไปไหนวะ
มันไปทางนี้ทุกคนตามผมมา
<laughs>
อ้าว
ตามผมมา
ไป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 ไหน
แล้วแล้วนี่ทำไม
โยนทิ้งเอาไว้โยนทิ้งเอาไว้
ไหนไหน
นี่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 ใช่ตามผมมาผมเห็นทางเนี้ยมัน
นี่ นี่ไปอยู่ครับโอ๊ย
ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
เฮ้ยปืน
ฟอร์ดช้าเกินไป แมวมันก็เลยขโมยกุญแจเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวนะมันเอามาทิ้งตรงนี้เหรอปึ๊บ
อ้าว เฮ้ย
ให้ตอง
พีเอาให้ตองก่อน
เดี๋ยวนะเพื่อนแล้วไอ้ไอ้ตองเอาหนังสือไอ้หนังสือไปแล้วว่าหนังสือหนังสืออะหนังสือตอนเข้ามา
แมวมันมี อยู่ที่ อยู่ที่อยู่ อยู่ที่ฟอร์ด
ผมเปิดมาอ่านไปแป๊บนึงนะ
อ่า
ได้
เขาข้าวๆก็วันนี้เขาบอกว่าให้หากุญแจให้ครบดอก
เดี๋ยว
ตอนนี้เรามีสามด่อกแล้วโอ้เพื่อนผมว่ามันง่ายจัดเลยไว้พรุ่งนี้เราค่อยมาหากันใหม่ไหม
ใช โอ้โฮ
<laughs> อ่าโอเคโอเค
อืม
เอ่อ
ได้ได้
ได้นะเพื่อนผมก็ไม่อยากมี
ก็ก็โอเคนะเพราะว่า
เดี๋ยว
ปัญหากับคุณแมวเหมือนกันน่ะ
กวางก็แบบ
เออ
จนเจ็บแล้ว
ผมไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ว่ามันง่ายเกินอ่ะ
เออ เออโอ้ง่ายเกิน
อ๋อ นี่ ง่ายโดยการที่แบบแมว
ผมผมสามารถ
เอ้ยเอ้ยมันเล่นเราแล้วเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย